สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนิ่ม NuNimo's Beauty Diary นะคะ วันนี้นิ่มก็มาพร้อมกับลุคนี้ที่ว่าเราจะแต่งหน้าไปรับตรุษจีนกันนะคะ ก็ทุกคนอาจจะมีปัญหาว่า เอ๊ะลิปสติกเนี่ยควรใช้ลิปแดงไหนดี ลิปแดงไหนน่าสนใจไม่เคยซื้อลิปแดงเลยมาก่อน แต่ว่าอยากได้ความเฮงเฮงเฮงตรุษจีนนี้นะคะ นิ่มก็มีลิปสามแบรนด์มาแนะนำนะคะสามแบรนด์เนาะมาแนะนำให้ทุกคนดูว่าสีแดงของแต่ละแบรนด์เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากอะไรดีอะไรก่อนดีอะไรก่อนดีนี่นะคะสามชิ้นนี้สามแบรนด์แล้วก็เป็นแดงที่ต่างกันนะคะ นี่นะเริ่มจากชิ้นแรกนะคะที่นิ่มทาไปแล้วนะ นี่นะคะเป็นลิปแดงของ Wet n Wild นะคะ Wet n Wild เป็นแบรนด์ที่สีชัดแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ สีชัดมาก อันนี้เป็นเบอร์ เก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ สีที่มีชื่อว่า Purity Persimmon นะ ประมาณนี้นะคะ ติมสีก็จะออกมาแบบนี้นะนี่นะคะ Wet n Wild นะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปว่านิ่มจะใช้สีอะไรกันนะคะ ก็อีกแบรนด์หนึ่งที่หยิบมาให้ทุกคนได้ลองก็จะเป็นแบรนด์ TER นะคะ ที่แบบว่าราคาเขาไม่แรงนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยที่ใช้ดีนะคะอ่าอันนี้มีชื่อสีว่านัวนัวนะคะ เป็นแดงออกแบบว่าจะเข้มๆนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุคเขาจะเป็นยังไงนะคะนะคะ เป็นลิปแบบลิปจุ่มแบบนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนทาแรกๆอ่ะเขาจะดูแบบฉ่ำๆหน่อยนะคะ แต่ว่าทาแล้วอ่ะมันก็จะแห้งไปเลยนะนี่นะคะ แบรนด์เธอสีนัวนัวนะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แบรนด์ BOBBI BROWN กันเลยดีกว่าค่ะ สีเขาเป็นยังไงนี่ เป็นแดงแบบนี้นะคะ Bobbi Brown Bobbi Brown Bobbi Brown นะคะ สีเป็นเบอร์ เก้าสิบสาม ที่มีชื่อว่า Vintage Red นะคะ Vintage Red เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือสี Bobbi Brown นะคะ Vintage Red นะคะ เบอร์ เก้าสิบสาม ก็เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยครบทั้งสามสีนะคะ หวังว่าตรุษจีนนี้ทุกคนจะมีไอเดียในการไปเลือกลิปแดงกันนะคะ ทั้งของ Wet n Wild ที่ราคาเบาๆนะคะ ของ TER อันนี้แบรนด์ไทยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือของแบรนด์ Bobbi Brown นะคะ ก็ทุกคนก็สามารถไปเลือกใช้ได้เลยว่าใครที่ชอบสีแดงแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นแดงที่ใกล้ๆกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบรนด์ไหน แล้วก็อยากจะลองแบรนด์ไหนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ